ไปดูการปักหลักเพื่อรอฟังคำตอบของมูลนิธิเสียงธรรมเพื่อประชาชนนะครับซึ่งยังไม่ได้รับคำตอบจากทางกสทช.นะครับหลังยื่นเรื่องให้พิจารณาปรับเพิ่มกำลังส่งวิทยุกระจายเสียงเสาส่งสัญญาณวิทยุและยุติร่างประกาศหลักเกณฑ์การอนุญาตทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงครับ พระครูอรรถกิจนันทคุณกรรมการมูลนิธิเสียงธรรมเพื่อประชาชนทำการแทนประธานมูลนิธิเสียงธรรมและเจ้าอาวาสวัดป่าคอยสืบงาจังหวัดกำแพงเพชรพระสงฆ์พร้อมประชาชนปักหลักรอฟังคำตอบที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.หลังจากที่รวมกลุ่มยื่นหนังสือต่อประธานกสทช.ไปเมื่อวานนี้ โดยแสดงความเห็นคัดค้านหลักเกณฑ์การอนุญาตทดลองการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงของกสทช.ที่ลดกำลังส่งของวิทยุกระจายเสียงให้เหลือเพียงหนึ่งร้อยวัตต์ซึ่งทำให้ขอบเขตการกระจายเสียงของสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนนั้นลดลงครับ กลุ่มผู้ยื่นหนังสือจึงเรียกร้องให้กสทช.ปรับเพิ่มกำลังส่งวิทยุกระจายเสียงเป็นห้าร้อยวัตต์ถึง หนึ่งพัน วัตต์ปรับเสาส่งสัญญาณจาก สี่สิบ เมตรเป็น หกสิบ เมตรและยังคงดำเนินการเพื่อเป้าหมายในการเผยแพร่เนื้อหาคำสอนและธรรมะไปสู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง พระครูอรรถกิจนันทคุณยังเห็นว่าการแก้ไขเรื่องกำลังส่งคลื่นไม่ใช่สาระสำคัญเพราะหลักสำคัญอยู่ที่มาตรฐานทางเทคนิคตามประเภทของการประกอบกิจการวิทยุแต่หากยังไม่มีความคืบหน้าหรือมีคำตอบจากกสทช.ก็จะมีการวิเคราะห์สถานการณ์กันอีกครั้งครับ
เอาน้ำใส่หูใส่หินอะนิ่ง นิ่งนิ่งนะ อืมก็เลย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 เห็นชัดว่าว่าว่า คณะกรรมการเล็กอ่ะห้าคนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่กสทชนะแต่ห้าคนกทชอย่างนั้นเลยนะ ห้าคนเนี่ยอืม เขาอาจจะไหวกันข้างในบ้าง แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ในภาพรวมอ่ะยังยังเหมือนไม่ไม่ไม่แยแสกับ กับความคิด ที่ที่ที่จะเป็นประโยชน์ เราก็เชื่อเราว่าความคิดของเรามีประโยชน์ของท่านก็คิดว่าความคิดของท่านมีประโยชน์ นะถ้าเผื่อว่ายังไม่ได้ประกาศกกทชออกมาเราก็ยังยังยังพึ่งศาลปกครองไม่ได้ แต่ถ้าถ้าเผื่อว่าแสดงเจตนาอย่างนี้เราก็อาจจะต้องให้สว เป็นคนเป็นคนตัดสินใจกับสังคม
ล่าสุดทางกสทช.ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงปักหลักอยู่ที่สำนักงานกสทช.ครับ